การทำคำแถลงประกอบการขอประกันตัวหรือขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยมันคืออะไรมีขั้นตอนวิธีการข้อควรรู้อะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawที่จะเป็นช่องที่เอาสาระน่ารู้ข้อกฎหมายแล้วก็เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานของทนายความมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมกันวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคในการประกันตัวอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเองก็อาจจะยังไม่ทราบก็คือการทำคำแถลงประกอบการขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าการคำแถลงประกอบการขอประกันตัวนั่นเองการคำแถลงประกอบการขอปล่อยตัวชั่วคราวคืออะไรคือธรรมดาแล้วเนี่ยในการที่ศาลจะพิจารณาจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยศาลก็จะพิจารณาข้อเท็จจริงทั้งที่ปรากฏจากคำร้องขอฝากขังสำนวนคำฟ้องของโจทก์คำคัดค้านของผู้เสียหายแล้วก็คำคัดค้านของพนักงานสอบสวนโดยที่จะยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงจากฝ่ายจำเลยเลยข้อเท็จจริงจากฝ่ายจำเลยก็มีแค่ว่าจำเลยปฏิเสธหรือรับสารภาพเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำคำแถลงประกอบการขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็คือการชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็มุมมองจากฝั่งจำเลยว่ามีเหตุอะไรบ้างที่ศาลควรจะปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลยระหว่างการพิจารณาซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่ตัวจำเลยตัวผู้ต้องหาหรือตัวทนายความของจำเลยและผู้ต้องหาที่จะทำยื่นต่อศาลได้ประโยชน์ของการทำคำแถลงประกอบการขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็คือทำให้ศาลได้พิจารณาข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วนรอบด้านได้รับฟังข้อมูลจากฝ่ายจำเลยเอามาประกอบว่าควรจะตีราคาหลักประกันสูงมากน้อยแค่ไหนควรจะกำหนดเงื่อนไขในการประกันตัวยังไงแล้วควรจะให้จำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่าหากศาลทราบข้อเท็จจริงจากฝั่งจำเลยศาลอาจจะมองว่าเอ๊ะคดีนี้พยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์อาจจะไม่เพียงพอที่จะลงโทษจำเลยในชั้นพิจารณาก็ได้นะสภาพความผิดอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับจำเลยมีความเจ็บป่วยหากถูกคุมขังอยู่เนี่ยก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนเสียหายเป็นอย่างมากเลยหรือจำเลยอาจจะทำงานรับราชการประจำอยู่ทำงานประจำอยู่หากถูกคุมขังไม่ได้รับการประกันตัวเขาก็ตกงานครอบครัวเดือดร้อนจำเลยอาจจะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะหลบหนีซึ่งเวลาศาลทราบข้อเท็จจริงต่างๆจากฝ่ายจำเลยเนี่ยก็ทำให้โอกาสที่ศาลจะปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยมีสูงขึ้นหรือเรียกหลักประกันน้อยลงเนื้อหาในคำแถลงประกอบการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยมันก็ไม่ควรยาวเกินไปนะครับจนศาลไม่อยากจะอ่านแล้วก็ไม่สั้นเกินไปจนศาลไม่เข้าใจรายละเอียดเนื้อหาที่เรานิยมใส่ในคำแถลงเนี่ยตัวอย่างข้อที่1เช่นจำเลยและผู้ต้องหาเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่หลบหนีแน่นอนข้อ2มีงานประจำทำงานมาเป็นเวลานานหากถูกคุมขังไม่ได้ปล่อยตัวชั่วคราวก็อาจจะตกงานได้รับความเดือดร้อนเสียหายเจ็บป่วยหรือมีโรคประจำตัวหากถูกคุมขังระหว่างนี้อาจจะถึงแก่ความตายก็ได้หรืออาจจะลำบากกว่าคนปกติข้อ4คือมีหลักฐานเบื้องต้นที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าผู้เสียหายไม่ได้ติดใจเอาความแล้วหรือสภาพความผิดมันไม่ได้ร้ายแรงหลักประกันที่ยื่นต่อศาลมีจำนวนสูงผู้ขอประกันมีความน่าเชื่อถือมีภาระต้องเลี้ยงดูบุตรภรรยาบิดามารดามีความประพฤติเรียบร้อยไม่ไปก่อเหตุยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแน่นอนแล้วก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆของศาลเช่นติดกำไล EM ปฏิบัติตามที่ศาลกำหนดเรื่องการรายงานตัวอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ใส่ไปได้ทั้งหมดเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงจากฝั่งของเราการยื่นคำแถลงเนี่ยก็ยื่นไปพร้อมกับการขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัวเลยการทำคำแถลงตรงนี้มันจะเพิ่มโอกาสทำให้เราได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวสูงขึ้นแล้วก็เป็นเทคนิคทางปฏิบัติที่ในคดีส่วนใหญ่แล้วของสำนักงานผมหรือการทำงานของทีมงานผมเองเนี่ยก็แนะนำว่าทุกเคสในการขอปล่อยตัวชั่วคราวก็ควรทำแถลงชี้แจงข้อมูลจากฝั่งจำเลยเข้าไปด้วยก็ทำให้มีโอกาสได้รับการประกันตัวสูงขึ้น หากยื่นไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้รับการประกันตัวต้องทำยังไงต่อผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าเวลาขอประกันตัวแล้วไม่ได้ประกันเนี่ยต้องทำยังไงก็ติดตามรับชมกันต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ไอ้เรื่องของการทำแถลงประกอบการปล่อยตัวชั่วคราวก็หวังว่าเพื่อนๆที่รับฟังอยู่ก็จะได้รับประโยชน์นะครับสามารถเอาไปปรับใช้กับการทำงานได้เป็นอย่างดีหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามผมได้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมทนายเพชรก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ